โอเคนะทุกคนเราจะไปพาไปเล่นเครื่องเล่นครับผม ไหนดูซิก่อนขึ้นเครื่องก่อนขึ้นเล่นต้องเรียบร้อยนะต้องรูดให้เรียบร้อยใช่ไหม
อืม
แล้วกระเป๋ากระเป๋าห้ามมี
ถ้ามีของเพราะว่ากลัวตก เพราะว่าถ้าตกแล้วจะเขาจะไม่สามารถ
ใช่ครับผม เอาได้
All right. Have you been on it before?
Yeah.
Yeah? Perfect. Easy. So you know how it works.
Yeah.
ลุยกันครับ โอเค
We all ridden this one before?
Yeah.
Yeah? So just will quickly run you through the controls again.
So I just put them all the way down when we get to the top.
Yeah. โอเค thank you. ฮู้ไปแล้วทุกคน ไปด้วยกัน มาแล้วลุงหมีพาลุยครับผมวันนี้ ไปตามเส้นทางนะครับว่าจะเป็นยังไง อาจจะซิ่งนิดนึงนะ โอ้โคตรเย็นมือเลย เขาเรียก Coaster นะครับผมเครื่องเล่นเครื่องนี้เป็นเครื่องเล่นใหม่ นะครับสองพันยี่สิบสี่นะครับผมของ Thredbo นะครับโอ้ ว้าว เซนพอสู้ๆฮู้ สวยจังเลย แล้วก็หนาวมากครับผม ฮู้ Snow Mountain ฮู้พร้อมยังทุกคน ไปกันลุงหมีมีหนวด ไอ้เหี้ย ฮู้ ฮู้ เบาๆตรงนี้เบาๆมันสวยนะครับอยากจะถ่ายภาพไว้ โอ้ยสวยมาก ไปครับทุกคนลุย เยี่ยโอ้โห แม่งมานะ อาย เย็น ลืมใส่ถุงมือมาเย็นมือลุยครับผมลุงหมีมีหนวดวู้ ไงครับเสนพอ ชอบมากครับผม ไปครับ ลุย เบาได้เบานะฮะโค้งนี้เสียว โคตรสูง วู้ ไป วู้ สุดยอด อ่าเย็นหน้าหมดเลย
Thank you.
อ่า
ลุงหมีอยากเล่นอีก
<laughs> Thank you guys, very fun bro, so good. Wow, thank you. แม่งโคตรมันทุกคน มันมันยังไงบอกความรู้สึกไม่ถูก
ลุงหมีแต่ชอบอ่ะ ชอบเลย
เออ พี่ชอบเลยเนี่ย Coaster ใครมา Thredbo ก็มาเล่นกันนะครับผมเครื่องเล่นนี้แนะนำเลย